เพื่อนร่วมเดินทางของมื้อหนอวันนี้ก็คือพี่จินตลาค่ะ <laughs> คือทุกคนไม่ได้เดินทางมาพร้อมกันนะ คือแบบมาสปะกันในป่า อยู่ๆแล้วก็มาเจอกันในป่าเฉย เดินช้าสองคนนี่แหละค่ะ คนอื่นเขาเดินเร็ว เขาขึ้นเขาลงเขามาสี่ห้าลูกแล้ว เรานี่สองลูก สองลูกยังไม่ไปถึงไหนเลย <laughs> คนอื่นนี่เขาไปขายกันสองรอบแล้วนะทุกคน นี่ทุกคนกลุ่มนี้ เยอะอยู่นะคะเนี่ย โอ้ย อันนี้อยู่ในดินอยู่ อันนี้แตกนะคะ โดนแมงกินไปละ อุ้ย ไหลลง เฮ้ย นี่ทุกคน เห็ดอันนี้เลยจ้าที่เราเจอนะคะ โอ้ อยู่บนภูเขาน่ะ เห็ดอันนี้คล้ายๆเห็ดนางฟ้านะคะ อ่อนๆ อร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันนะคะ เริ่มจากช่อนี้ก่อนเลยนะคะ มันเก็บง่ายมากเห็ดอันเนี้ย แต่ต้องเบามือกับมันนิดนึงค่ะ โอ้ ช่องนี้ใหญ่มากทุกคนดู ควันเรียงกันเป็นชั้นของเขานะคะ นี่ สวยเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะทุกคน นี่ เห็ดค่ะ นี่ทุกคน ด้วยความที่แบบมันเริ่มแก่แล้วนะคะ ผิวของเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆแล้วค่ะ ไม่ค่อยขาวแล้วนะคะ นี่ ออกมาหมดแล้วค่ะ ข้างในก็จะมี ตรงนี้ก็จะแยกกันเป็นเม็ดอย่างนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นรู ไม่เอานะคะ เม็ดนี้ค่ะ นี่ก็อยู่สองลูกค่ะ ข้างๆก็ไม่มีแล้วนะคะ อันนี้ก็สองลูกเหมือนกันค่ะ สีเหลืองๆแล้ว พี่เขานี่ค่ะ
เยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะ เอ๊ะ เล่งเหลียวอะ เยอะเยอะทุกคนเด้อ ดูความชันนะทุกคน เดินไปด้วยถือกล้องไปด้วยไม่ได้จ้า ลงเหวลงไปเลยนะ หนึ่งลูก นู่นนู่นนู่น เป็นลูก เป็นลูก อยู่ใกล้เหวนะคะ นี่ ตอนนี้มุนออยู่ข้างบนค่ะ เดินไปด้วยถือกล้องไปด้วยมันก็ลำบากค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆเดินนะคะ นี่ทุกคน อุ๊ย ข้างล่างอีกสองสามลูกค่ะ นี่ทุกคน ข้างล่างเหวนะยังมีอยู่นะ แต่ไม่กล้าลงไปแล้วอะ อันตรายสุดๆ ลงได้แค่เท่านี้นะคะ ฝั่งนี้คือลงไม่ได้แล้วค่ะ เหวเกินไปนะคะ เดินอยู่ไล่ๆแถวนี้ก่อน ว่าจะไม่ลงแต่มันก็อ่อยให้ อันนี้อยู่ใกล้ๆอยู่นะ <laughs> นี่ เมฆหนึ่งนะคะทุกคน อยู่ใกล้ๆอยู่ แต่ข้างล่างนี่คือ โอ้โห แม่เจ้าเว้ย ฉันไม่กล้าลงไปแล้วค่ะ อู้ มันอ่อยซะเหลือเกิน ดูลูกขาวๆข้างล่างนู้นนะ อ่อยเข้าไปเหอะ ลงไม่ได้ก็คือลงไม่ได้นะคะทุกคน ใจไม่ถึงค่ะ ในถุงนี้คือเริ่มเก็บตอนขากลับนะทุกคน เดินลงเขามาด้วยเก็บไปด้วย ได้ประมาณเท่านี้ ส่วนที่เหลืออยู่ในกระเป๋าค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเราได้เยอะไหม เดี๋ยวเราจะไปขายเห็ดกันค่ะทุกคน ดูซิว่าวันนี้ราคามันเหลือเท่าไหร่ ราคาลดลงทุกวัน เนื่องจากเห็ดมันแก่ขึ้นนะทุกคน ราคาก็เลยลด ลดแล้วก็ลดอีก
ลูกเรากลัวอะไรตัวไว้เลยอ่ะสิ
1 ลิตร
ทำชาเทโลเนี่ย ทำมันอีกคนแล้วเนาะ
2 ลิตร เออ 3 ลิตร 3 ลิตรอยู่ 3 ลิตร 4 ทองแล้ว 4 จะถึงก่อนเนาะ
ไม่เลย
เร็วได้เลย 4 ลิตรนะทุกคน เราได้ 4 ลิตรนะ คุณจินตลานะคะ โอ้ย เยอะมากเลยคนนี้
อยากกินลูกจีกู
นี่จีเลยโอ้ตัวเศร้า
ก็ทาคุยนี่เวลาก็ได้ จิโร่ไม่ได้ชวนนี่เตเวมีฮะ นอนมีเตมีเนาะ มีโอเลี้ยงเท่ากันเนาะ
1 ลิตรนะจินตลา ลิตรที่ 2 จ้า
มึงก็มีรอแถวว่าคุยก็เลยผ่านเลย ถ้าเราคุยผ่านเลยจีเด้อ กลับมาข้างหน้ากันเลย
2 ลิตรนะ
กูได้แล้วคุยเลยผ่าน กูเปลี่ยนรถทะลักตาเนี่ยแล้วเนาะ
มันหล่นคราบของข้าเลย ขวานเชฟไปเลยอ่ะเนาะ
ขวานเชฟเนี่ย พองคุยปะ คุยที่นอน พองถาม คุยที่นอน ว่าพองคุยที่นอนปะ
3 ลิตร เดี๋ยวเตาไว้เถอะ ลิตรเลย เอ๊ะ นี่ก็ไว้ได้ ท้องจีเลยพี่น้องเลย จีเลย โอ้ เศร้า
มึงแกงแกไม่ทั่วด่าเดี๋ยวมึงแกรู้แล้วครับดอก
อย่างคือเองนะเพื่อนครับ เบอร์
นี่ลีนะหมอละ โอ้ เบะ นี่ก็ขอคือไปพี่เราไม่สิเกยว่าแบบนี้ เออ คนในทางด้วยนะ เดี๋ยวได้ทางเหล็กซึ่งเนาะ นี่ก็จะเกินทางนี่ ทาง
รับเงินแล้วทุกคน รับเงินแล้ว พ่อค้าจะจ่ายตังค์เราแล้ว โอ้ย พี่จินตลานักใหญ่เลย
<laughs>
660
660 อ่ะ
ดูนะ 600 อ่ะ
อ้าว ค่ากับข้าว ค่าข้าวคนละ 40 บาท
<laughs> เอาของเรามาสิ
นี่เดี๋ยว 560 แล้วนะ
560
อ้าว ค่าข้าว
โอ้ย ค่าข้าว
โอ้ กว่าพอใบมอ
ค่าข้าวอีก 40 บาท ชิบหายแล้วพวกเรา <laughs> เราจะกินข้าวแล้วนะคะ ข้าวผัดกะเพราค่ะ อุ้ยอะ <laughs> อุ้ยเตอร์ พี่จินตลาบอกอร่อยนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าว เธอได้กินหรือยัง กินแล้วเนาะ กินเห็ดเผาะ เดี๋ยวไปต่อเหรอ กินเสร็จแล้วก็ไปต่อ <laughs> ได้มาละ 600 นะพี่จินตลา เมื่อหน่อยได้แค่ 500 <laughs> นี่ทุกคน อันนี้คือรอบสองที่เราไปเก็บนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาไปฝากพ่อกับแม่นะ ไม่ขายแล้วค่ะรอบนี้ เอาไปกินเนาะ เดี๋ยวจะลองผ่าข้างในให้ดูนะคะ ผ่าลูกนี้นะ ลูกนี้น่าจะดำ โอ้ มีดไม่คม มีดไม่คมแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ ดำปิ๊ดปี๋แล้วค่ะทุกคน เห็นไหม ข้างในดำแล้วค่ะ
ดำปิ๊ดปี๋ ดำปิ๊ดปี๋
ลูกนี้ ลูกนี้ ลูกนี้ไม่ดำแน่นอนทุกคน ลูกนี้ขาว <laughs> เอ๊ะ หรือว่ามันจะดำ นี่ ลูกนี้ขาวครับ นี่ ขาวจั๊วะเลย อันนี้ดำ ลูกแบบเนี้ยจะไม่ดำเท่าไหร่ ลูกนี้อะดำแน่นอน มันก็อ่อน อ่อมกับแก่นี่ผสมกันนะคะ มีทั้งอ่อนแล้วก็แก่ เดี๋ยวเรารอรถกลับบ้านค่ะทุกคน นั่งอยู่ข้างทางนะคะ นี่ อันนี้เขาทำรั้ว ทำรั้วกับไม้ไผ่ ภรรยาก็กำลังแบกไม้ไผ่ขึ้นมานะคะ เราก็นั่งรออยู่ที่นี่แหละค่ะ จะได้ไม่เหงา <laughs> อยู่ด้วยกันหลายๆ คนจะได้ไม่เหงานะคะ พี่จินตลาของเราก็คือยังอยู่ข้างบนอยู่นะคะ ยังไม่ลงมาค่ะ รายนี้เขาไม่ขึ้นบ้านดอยแล้วนะคะ เขาจะนอนที่นี่ เขาก็เลยไม่เดือดร้อนค่ะ ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นร้อนค่ะ จะอยู่เท่าไหร่ก็ได้ ส่วนเรานี่ก็คือ กลับบ้านนะคะ